เควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่เราก็จะมาดูว่าว่าทำไมคอมเราเปิดไม่ติดเพราะมาปุ๊บ ตอนนี้ยังไม่มาส่ง จู่ๆคอมก็เปิดไม่ติดไม่ใช่หมายถึงเปิดอะกดเปิดมันยังติดปกติมันคอมปกติ แล้วตอนแรกคิดว่าเป็นที่ สายต่อเชื่อมเรียกว่าอะไร A A G V A V แต่สักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ น่าจะวางคอมแรงเกินไปโอเคดูที่การ์ดจอ ที่ไม่ใช่การ์ดจอตัว คอมเมนต์มันหรอ คอมเมนต์เหรอคนดู การ์ดจอน่าจะเป็นตัวนี้แหละ เออ พัดลม บอร์ด แรมแรมนี่คือ โอเคสิ่งแรกที่เห็นคือ ฝุ่นเต็มพื้นเลย ออกมานี่ไม่เกี่ยวเพราะมันไม่เสียบนะ พวกนี้มันเป็นปกติของมันเป็นสายเผื่อจะเสียบพวกนี้แยก การ์ดจงการ์ดจอแยก การ์ดจอ การ์ดจอ ไม่โฟกัส เป็นหนึ่งกิกะไบต์ดู คลิปก่อนที่เราถ่ายที่เรา นี่ Made in China สอง อาร์ คูณแปด พี ซี สอง มันเกี่ยวกับนี้หรือเปล่า เดี๋ยวให้สังเกตตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอาจไม่มืดที่นี่ วางมันเป็นตัวเดียวอะแต่เพิ่งสังเกตว่า มีสองตัว แล้วตัวข้างบนเนี่ยมันคือตัวเสียบแผ่นซีดีใช่ไหมตัวนี้อ่ะมันไม่โดนเสียบเลยดูเดี๋ยว เห็นไหม เนี่ยซูมไป มันไม่มีอะไรเสียบอยู่เลยเทียบเทียบกับตรงนี้ เห็นไหม แล้วคือว่า มันอาจจะเกี่ยวกันก็ได้เราเดี๋ยวลองดูแล้วก็ การเสียบ วันดูสักตรงนี้ ยึบเอาเสียบเขาด้วย หายเสียบละ เดี๋ยวละโอเคไปไปลองดูกัน ต่อสายเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่กินดูกันแป๊บต่อทุกอย่างแล้วนะ เอาสายที่เนียนถอดสายเนียนสายสายตรงนั้นแล้วโอเค ไป ดูมันจะเปิดได้ไหม วางไฟก่อนแป๊บ ตึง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  เฮ้ยติดแล้วครับท่านผู้ชม โอเคเป็นที่สายแน่ๆเลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เยโดท่านผู้ชมทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้นะว่าสรุปเลยว่าคอมยังใช้ได้อยู่ แต่น่าจะมีสายตัวหนึ่งอ่ะ นี่น่าจะเป็นสายตัว นี้น่าจะหลุดหรือหลวม ก็เลยทำให้จอไม่ติด พี เอส พี ไม่ออกภาพตกไม่ออกเพื่อ การ์ดจอไม่ได้มีปัญหา แต่ก็น่าเปลี่ยนใหม่อยู่นะ คือตอนนี้คอมก็ติด เล่นเกมนี้ เล่นเกม Firework เนี่ยเกมที่คนก็น่าจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้กับช่องชื่ออะไรไม่รู้ที่บอกจะเปลี่ยนเป็นปีแต่หลายเดือนแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีอ่ะเราเล่นเขานี่คือเปิดมาแค่สามเดือนโอเคก็จบแค่นี้โอเคไปไปไป ปุ๊บ ยังไม่จบทดสอบเกมกินสเปคของคอมเครื่องนี้สำหรับคอมเครื่องนี้ มันถือว่ากินสเปคนะ ถ้าคอมเครื่องอื่นจะคิดว่าเป็นเกมที่ชวนกระตุกนิดเดียว คอมสำหรับคอมเครื่องนี้แค่กดเปิดปุ๊บพัดลมเริ่มวิ่งแบบวืดขึ้นเรื่อยๆ การ์ดจอคอมตัวนี้ก็ไม่ได้ลงไม่ได้แรงอะไรก็เป็นตัวเน่าๆเลย แรมก็แรมแค่หนึ่งเกมนี้ใช้กินแรมหมดเลย กดทีเดียวดีเลยเป็นสิบนาที กระตุก ติ้วๆเลย กับการ์ดจอเน่าๆ โอเควันนี้มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย